ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
เฮ้ยกระเป๋าตังค์อู้เงินเพียบเลย วันนี้เราสบายแล้วล่ะ จะไปกินดีกว่า
อาตีเอ้ย อารมณ์ดีอะไรมาเนี่ยหนังสือหนังหาอ่านมั่งหรือยัง ใกล้สอบแล้วมัวแต่เที่ยวเล่นอยู่นั่นแหละ
โอ้ป้า รู้ว่าน่าเดี๋ยวผมก็จัดการเองแหละน่ารำคาญน่ะ รู้ไหมวันเนี้ยผมเจอกระเป๋าตังค์ด้วยของใครก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย เดือนหน้าผมไม่ต้องขอเงินป้ากินขนมแล้ว
ตีเอ้ยนั่งนั่งป้าจะบอกไว้ให้กระเป๋าตังค์เนี่ยมันไม่ใช่ของเรา ถึงแม้เราจะเป็นคนเจอก็ตามก็ควรจะไปคืนเจ้าของ เพราะว่าเจ้าของกระเป๋าตังค์คงจะเป็นทุกข์ร้อนอยู่น่าดู หรือไม่ก็เอาไปคืนเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เขาสืบหาเจ้าของว่าเป็นของใคร เข้าใจไหมตีหน่อย
เข้าใจครับป้า เราต้องเป็นคนดีในสังคมเหมือนข้อบัญญัติ12ประการ ที่เรียกว่าซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับป้า
ถูกต้องแล้ว
ครับ ผมจะรีบเอาไปคืนเจ้าของเดี๋ยวนี้เลยครับ
เฮ้ย
นั่งมาสนุกตัวนี้ทำไมอะเพื่อน ไปไปไปหาอะไรกินกันดีกว่า
คงไม่ได้หรอกเพื่อน เราทำกระเป๋าตังค์หาย
ไม่เป็นไร
ตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท
ไม่เป็นไร เดี๋ยวใครเก็บกระเป๋าตังค์ได้ก็เอามาคืนแหละ ไม่ต้องกังวลนะเพื่อน
นะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินว่ากระเป๋าตังค์ใครหายครับ นี่ใช่กระเป๋าตังค์น้าหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับใช่ครับกระเป๋าตังค์ผมเอง นี่ไงบัตรประชาชนผม ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวให้เงินไปกินขนม20 บาท
ครับขอบคุณครับนะ
เห็นไหมประเทศไทยเราก็ยังมีคนดีซื่อสัตย์สุจริตอยู่อีกตั้งเยอะ
นั่นสิประเทศไทยเราจึงได้อยู่อย่างนี้นี่เอง
ไปกินข้าวดีกว่า
ไปเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เยี่ยม ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ กับละครสั้นเรื่องค่านิยม12ประการ หัวข้อซื่อสัตย์สุจริต จากทีมงานนักเรียนโรงเรียนภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับป.6/4 บ้าน3ครับ ผมเด็กชายพิชยางกูลเตยแก้วครับ
ผมเด็กชายนิติภูมิสง่าราชครับ
วันนี้ชาติเผชิญผ่าน
ผมเด็กชายวีรชัยบัวเผินครับ
ผมเด็กชายวศินเล็กพิญโยชัย
ภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา
ขอขอบคุณที่ดูละครจนจบนะครับ ขอบคุณครับ
ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน